สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตนะคะดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันและเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารอย่างเช่นอังคารที่แล้วก็เช่นกัน เรายังคงพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องถึงโรคที่มากับยุงค่ะ ผ่านไปแล้วทั้งยุงลายและก็ยุงก้นปล่องนะคะ ครั้งนี้เราจะพูดถึงการเรื่องของยุงลายเสือ และผู้ที่จะมาให้ความรู้นะคะก็เป็นอาจารย์ตู่คนสวยเช่นเคยค่ะ พันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ครับเช่นเคยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และเรื่องสุขภาพกับอาจารย์ได้นะครับ แต่วันนี้ฮะวันนี้
วันนี้เป็นวันเกิด
ต้องร้อง Happy Birthday
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคนจะเข้าใจคิดคิดว่าเป็นวันเกิดอาจารย์ตู่
ไม่ใช
ไม่ใช่
อ่าวันนี้เป็นวันเกิด
่ อาจารย์อะไรจะอายุ ยี่สิบสาม ปี อืม
เอายี่สิบสามก็ได้
<laughs> ครบรอบยี่สิบสามปี
ครับ
นะคะของสำนักงานประกันสังคมค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้อาจารย์ตู่แต่งตัวสวยนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวต้องไปร่วมงานด้วย
ถูกค่ะ เพราะว่า
งานวันนี้เป็นธีมยังไงชุดไทยเหรอคะอาจารย์
คือถ้าเป็นบุคคลภายนอกกับผู้ร่วมงานเนี่ย
อืม
ก็มีหนังสือเชิญว่าอยากให้ใส่ผ้าไทยชุดไทยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบุคลากรของประกันสังคมก็ใส่ชุดฟอร์มประกันสังคม
อ
ครับ
ืม
วันนี้ก็เตรียมเดี๋ยวกลับไปร่วมงานนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานทั้งวันนะคะ แล้วก็อยาก
ครับ
ค่ะ
เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะอยู่ใกล้ๆนนทบุรีกันไหมนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ตอนบ่ายๆแวะไปนะคะ
ครับก็จริงๆ
ค่ะถ้าดูรายการจบนี่ไปได้เลยทันไหมคะ
ท่านผู้ชมยังไม่รู้เลยเป็นงานอะไร นะครับ
<laughs>
เป็นงานครบรอบ ยี่สิบสาม ปีนะครับ วันคล้ายวันจัดตั้ง
ประกัน
สำนักงานประกันสังคม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
วันที่สามกันยาของทุกๆปีค่ะ
จัดงานที่สำนักงานประกันสังคมถนนติวานนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ค่ะ อธิบายหน่อย
ก็งานมีตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ตั้งแต่เช้ามีการทำบุญนะคะ
ครับ
ค่ะ
ของของประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าจะมีงานมงคลเนี่ย ต้องมีการ
อ่า
ต้องมีพิธีทางสงฆ์
ทำบุญ ค่ะ วิธีทางสงฆ์วันนี้เราก็ทำบุญตั้งใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนเช้า เดี๋ยวคนจะนึกไม่ออกว่าประกันสังคมสำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหน
เออ อยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ตั้งหลักที่ศรีธัญญาดีไหมคะ
ตั้งหลักที่ศรีธัญญา
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะคะผ่านกพก็
อืม อ๋อ
อ๋อ
ถึง หรือจะถ้าจะมาเข้าทางกระทรวง
ก็หน้ากระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ทางกระทรวง
ค่ะ
อืม
สาธารณสุขเข้าได้หลายทางทางโรงพยาบาล
ครับ
อืม
บำราศก็ได้นะคะ
อืมฮะฮะ
นะคะแต่ถ้าไปแล้วหาง่ายเพราะว่าเขาใหญ่และตั้งติดถนนด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ตรงนั้นมีป้ายรถเมล์ด้วย ดิฉันเคยไป
มีป้ายรถเมล์ใช่ค่ะ ในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ ก็เป็นช่วงสำคัญที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมขอโทษค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า
ท่าน ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์
ร้อยตำรวจเอก
เฉลิม
เฉลิมอยู่บำรุงนะคะ
ค่ะ
ก็ขวัญใจของหลายๆท่านทีเดียวนะคะก็จะไปเปิดงาน
ครับ จับกังหนึ่งฮะ
จับกังหนึ่ง
อืม
อืม
เรื่องจับ
เรียกง่ายๆนะ เรียกง่ายๆ จับกังหนึ่ง
จับกังหนึ่งนี้ท่านตั้งฉายาของท่านเองนะคะเดี๋ยวจะ
ครับ
<laughs>
หาว่านักข่าวหรือว่าทางพวกคุณไปตั้งให้
เหมือนเป็นเหมือนมทหนึ่งไง
อืม
เออพอมาเป็นกระทรวงแรงงานก็จับกังหนึ่งนะคะวันนี้ใครที่อยากจะพบปะกับท่านเฉลิมนะคะหรือว่าทีมงานของประกันสังคมตั้งแต่ระดับสูงผู้บริหารไปจนถึงระดับปฏิบัติการเนี่ยวันนี้มารวมกันที่นี่เลย
ครับ ในงานมีอะไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ในงานเนี่ยนะคะในช่วงเช้ามีการทำบุญแล้วแล้วก็จะมีการนั่งนะคะนั่งนั่งเหมือนกับนั่งกรรมฐานเนี่ย
นั่งอะไรฮะ นั่งสมาธิอะไรแบบ
อ๋อ
สมาธิค่ะแปดนาทีนะคะ
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะถวายผลบุญเพราะว่าอย่าลืมว่าในพุทธศาสนาของเราเนี่ยเขาบอกว่าอะไรสวดมนต์เป็นยาทานะภาวนาเป็นยากินเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นก็ทำบุญแล้วนะคะสวดมนต์แล้วรับศีลพรแล้วก็ภาวนาซะหน่อยจะได้เป็นยากินนะคะทำให้จิตใจเนี่ยเบิกบานประสบ
อืม ครับ
ความสำเร็จนะคะคิดอะไรก็จะได้อย่างนั้นเพราะว่าเราเชื่อกันนะคะว่าจิตที่คิดดีเนี่ยอะไรๆก็ต้องดีนะคะประสบความ
ค่ะ อืม
อืม
สำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียวคราวนี้พอหลังจากภาคบ่ายไปแล้วเนี่ยตอนกลางวันวันนี้มีอาหารเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะมี
มีของฟรี
มีจัดซุ้มค่ะ
เอ อ
เมื่อเช้านี้ก็มีข้าวต้มปลาต้องโกอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะใน
อ๋อฮะ ครับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งวันนี้เลี้ยงกันทั้งวันนะคะ
อืม
พอตอนเที่ยงก็จะมีอาหารให้ฟรีด้วยสำหรับท่านที่ไปร่วมงานนะคะพอตอนบ่ายนี้พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมเนี่ยก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดคราวนี้มาเปิดแล้วเนี่ยยังไงนะคะก็มีการมอบสถานพยาบาลในดวงใจมอบรางวัล
ครับ อืม สถานพยาบาลในดวงใจ
ในดวงใจค่ะในดวงใจนี้ก็หมายความว่าในดวงใจของผู้ประกันตน
อืม
ค่ะ
นะคะในดวงใจของ
อ๋อ ไม่ใช่ในดวงใจของประกันสังคม
<laughs> ประกันสังคมมีส่วนด้วยเพราะว่า
มีส่วน
เราก็มีส่วนที่จะตั้งเกณฑ์ว่าเอ๊ะเราเหมาจ่ายนะเราจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลเป็นเนี่ยดูแลรักษาผู้ประกันตนให้เราดีหรือเปล่านะคะ
อืมโรงพยาบาลไหนได้รับคำชมจากผู้ประกันตน
ใช่ค่ะเรามีเกณฑ์ที่ออกไปตรวจแล้วก็มีตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการการแพทย์นะคะนายจ้างลูกจ้างร่วมทีมไปช่วยกันประเมิน
อ๋อ ครับ อื
นะคะ
อืม
ม
ประเมินว่าโรงพยาบาลไหนยังอยู่ในดวงใจจริงๆ
ๆ ครับ
ค่ะ
นะคะก็มีการตั้งเกณฑ์กันว่าแบบนี้นะได้คะแนนสิบ แปด เก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลงมาแล้วก็ตัดสินกันทุกปีเพื่อที่จะให้รางวัล
อืม ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็จะมามอบรางวัลในวันนี้ละค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ปีนี้มีกี่รางวัลครับ
ปีนี้ก็คงจะเหมือนเหมือนเดิมอะค่ะก็คือว่ามีรางวัลชมเชยรางวัล
ครับ อ๋อ
แบ่งตามภาคด้วยนะคะก็ก็
ครับ ดีเลิศ ดีชมเชยอะไรประเภท
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเงินสดที่ต่างกัน
ครับ
นะคะก็มีสามแสน
อืม
สองแสนอะไรเงี้ยก็จ่ายกันนะคะ
อ๋อครับ อันนี้อันนี้เงิน
แล้ว
เงินที่ได้เนี่ย ก็คือทา ให้โรงพยาบาลไปดำเนินการ อันนี้ไม่ใช่ส่วนตัว
ไม่ค่ะให้โรงพยาบาลใช่ค่ะเพื่อที่จะไปพัฒนาให้การดูแลผู้ประกันตนเนี่ย
เอาไปใช้กิจการในในโรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ
ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะมีโล่ประกาศเกียรติคุณด้วยนะคะ
อืม ๆ อ๋อ ครับๆ
โรงพยาบาลที่มี การประกาศเกียรติคุณเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครดิตอย่างหนึ่งนะโรงพยาบาล
ครับ ก็คือเป็นมี มี
มีหน้ามีตา
คี มีใบมาตรฐานรับรองคุณภาพ
ใช่ค่ะแล้วก็มีความเชื่อ
อืม
อืม
ถือผู้ประกันตนก็จะ
เชื่อมั่นมั่นใจ
เลือกโรงพยาบาลเชื่อมั่นมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้มีพิเศษกว่าปีอื่นอีกด้วยนะคะเพราะว่ามีการมอบทุนให้กับแพทย์และพยาบาล
ครับ
อืม
นะคะแต่สำหรับพยาบาลนั้นยังไม่ได้มอบเพราะว่าระยะเวลาที่จะมอบทุนให้พยาบาลนั้นนะคะก็จะเริ่มรับสมัครในช่วงเดือนตุลาคม
ครับ
นะคะทั้งเดือนเป็นพยาบาลอาชีวะอนามัยซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังสอบเข้ากันอยู่ใครที่สอบได้แล้วเนี่ยต้องการขอทุนจากประกันสังคมก็ไปติดต่อกันช่วงเดือนตุลาคมนะคะ
ครับ
หลักการก็คือว่าถ้าเป็นลูกผู้ประกันตนที่พิการนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ประกันตนหรือว่า
อืม ครับ
มีความจำเป็นหรือว่าอยู่ในสายของอาชีวะอนามัยอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณา
อืม ครับ คือเรียนมาทางนี้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เป็น
ทำงานอยู่โรงงานมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาทำงานอยู่ในโรง โรงงาน แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ อันนี้
ค่ะ
อันนี้เราพิจารณาเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษค่ะแต่ว่าก็มีคณะกรรมการขึ้นมาสอบสัมภาษณ์คัด
ค่ะ
ครับ
คัดจากคนที่สอบเข้าเรียนหลักสูตรสี่เดือนของ
อืม
สถาบันการศึกษาได้แล้ว
คือคือคัดเนี่ยหลัก วิธีการคัดเนี่ย คัดจากคนเก่งหรือคัดจากในเรื่องของภาวะของสังคมของครอบครัวเขา
หลายๆหลายๆหลายๆอย่างประกอบกันนะคะแต่ว่าภาษีที่ดีขึ้นก็คือว่าทางนโยบายอยากจะช่วยให้บุตรหลานของผู้ประกันตนที่พิการหรือทุพพลภาพเนี่ยได้ถือว่าประกันสังคมช่วยส่งส่งลูกบ้างอะนะคะ
ครับ อื มๆ อืม ก็คือส่งไปเพื่อที่
ค่ะ
ค่ะ
จะกลับมาดูแลครอบครัวด้วย แล้วก็ทำงานด้วย
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นทุนของพยาบาลหกสิบทุนนะคะจะรับสมัครตอนช่วงเดือนตุลาคม
ครับ ครับ
แต่สำหรับที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ได้ตัวแล้วเนี่ยก็คือทุนของแพทย์อาชีวเวชศาสตร์
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ครับ ๆ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีก็จะมอบทุนให้สำหรับแพทย์นะคะหกทุนค่ะ
หก ทุนนะครับ
ค่ะเป็นเรียนอาชีวเวชศาสตร์ก็คือว่าประเทศเราเนี่ยค่ะมีคุณหมอที่จบทางด้านนี้น้อยมาก
ครับ
อืม
ทางประกันสังคมเนี่ยโดยกองทุนเงินทดแทนเนี่ยจะต้องมีแพทย์ที่วินิจฉัยโรคเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
ซึ่งจะมีกระบวนการมีวิชาการในเชิงลึกเฉพาะทางลงไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยสนับสนุนให้นะคะหกทุนทุนละ
ครับ อืม
สามแสนบาท
ครับ
อืม
สำหรับที่จะไปเรียนอาชีวเวชศาสตร์
ครับ
แล้วก็จะมีอีกสามทุนสำหรับนี่ค่ะทำนองเดียวกันนะคะลูกผู้
อืม
ค่ะ
ประกันตนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนที่เดือดร้อนเนี่ยก็จะให้อีกสามทุนนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวเรื่องของทุนเนี่ย ในเรื่องของคนที่ เอ่อ ร่ำรวย อันนี้ให้ เราให้ไหม
ค่ะ
เรา เราเลือกเขาด้วยไหม
เอ่อ
หรือต้องเปิดโอกาสให้กับคนที่
อยู่ที่ขั้นตอนการสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ถ้าเขาเจตนาจะขอรับทุนเนี่ยแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขที่ที่จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากที่สุดเนี่ยทางคณะกรรมการก็คงจะพิจารณาให้
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องตรงนี้ก็ประเทศเราขาดเนี่ยเราก็พยายามที่จะเติมเต็มให้เรามีบุคลากรด้านนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เอาไว้ปรึกษาหารือได้
อืม ครับ ครับ อย่างแพทย์เนี่ยต้องไปศึกษากี่ปีครับ?
เพียงพอค่ะ เอ่อ เฉพาะทางนี่จะสองประมาณสองปีค่ะ
สองปี นะฮะสองปี
แล้วก็ค่ะ แล้วก็ส่วนแพทย์เนี่ยก็อันนี้ยังไม่ได้ให้รายละเอียดมาว่าปกติแพทย์ก็เรียนหกปีอะนะคะว่าจะให้เป็นเงินคงจะให้เป็นเงินก้อนไปส่วนหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ค่ะ ก็ให้ไปเอ่อเป็นทุนเรียนว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องบรรยากาศเนี่ยมีภาพมาแล้ว
ครับ
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไปเป็นเบรกหน้ากันละกัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของโรคจากยุงนี่หลายคนก็รออยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะวันนี้ขึ้นต้นไว้แล้วว่ามันพูดยุงตัวที่สาม
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะเราคุยกันไปสองตัวแล้วเนาะยุงอะค่ะ
อืม
ยุงตัวแรกนี่มันเป็นนำเชื้อไวรัสนะคะไข้เลือดออกตอนนี้ทางเหนือทางบ้านคุณโดมนี่เอาไม่อยู่เลยนี่ร้อยกว่าคนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะต้องจัดตั้งศูนย์แล้วนะคะก็ต้องระวังกันไปตอนนั้นเป็นตัวแรกก็คือ ยุงลายนะคะ
ยุงลายฮะ
พอตัวที่สองเนี่ยเราก็มาพูดกันถึงเรื่องยุงที่นำ
ยุงก้นปล่อง
ก้นป่องซึ่งเป็นพาหะนำอีกโรคหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่เชื้อไวรัสแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ครับ
เป็นเชื้อปรสิตสัตว์เซลล์เดียวก็คือมาลาเรีย
อืม มาลาเรีย